มาครับ มาสู่การลุ้นการ์ดกันอีกแล้วนะครับ feel วันนี้นะครับขอเป็น feel ของการลุ้นแบบตามสาขาละกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีนะครับรอบนี้นะครับสำหรับการลุ้นการ์ดดราก้อนบอลภาคเด็กนะครับแต่ว่า อยากได้บรรยากาศแบบเดิมครับมาลุยกันเลยครับ เอาแบบ ทีละห่อเลยแล้วกันนะครับดราก้อนบอลภาคเด็ก อุปกรณ์พร้อมอันนี้เป็น ปากกาดราก้อนบอล Z นะครับ ดูซิว่าผมจะได้ใบทองอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ สี่แพ็คแรกใบทองยังไม่มาเลยนะครับผมจะเป็นราชาลายเรียบหรือเปล่า ธรรมดาครับและ โอ้มาแล้ว มาเลย มาแล้วนะครับ มากับห่อแรกเลยนะครับ น่าจะเป็น double R นะครับโอเคเอาไว้ ก่อนละกันนะครับ ฮู้มาอันแรกเลยต่อไปอันที่สองครับ พอเป็น feel ลุ้นในรถ มาเลยนะครับสองแรก ซึ่งปกติผมจะมาซองท้ายๆตลอดนะครับ มาลุยกันต่อครับเผื่อจะได้เบิ้ลนะครับ ธรรมดาครับ ตองที่สามนะครับ มาครับ ธรรมดาครับและ ธรรมดา ซองที่สี่ครับ ถ้าเป็นตามสาขาเมื่อก่อนนะครับก็จะลุ้นทีละ ห่อสองห่อนะครับมากสุดก็ก็เจ็ดแปดห่อเหมือนกันนะครับ แต่ก็คือ ลุ้นทุกวันครับแต่รอบนี้คือ สั่งออนไลน์ก็จะนานๆทีมานะครับ ธรรมดาครับ ซองสวยมากครับ ซองที่ห้าครับ ธรรมดาและ ธรรมดาครับ ซองที่หกครับ มา ธรรมดาครับและ ยังธรรมดาอยู่ครับ ซองที่เจ็ดครับ ช่วงรอก็คือรอนานมากครับ ซองที่เจ็ดนะครับ ธรรมดาครับ และซองสุดท้ายครับ มาครับ ธรรมดาและ ยังธรรมดาอยู่นะครับ โอเค ไปลุ้นกันกับ เอามา ใบนี้ครับ ว่าจะเป็นอะไร กับหัว โงกุลอีกแล้วมั้งครับเนี่ย เหมือนจะเป็นโงกุลเลยอะ double R นะ double R ครับหนึ่งสองและ สามครับเฮ้ ซ้ำนะครับทุกคน อันนี้จอมปีศาจพิโกโร่นะครับคิงพิโกโร่ ใบนี้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เหมือนใบนี้ผมจะได้เป็นลายเรียบไปมั้งครับเนี่ย เย่ ดีใจนะครับดีใจ แต่สวยทุกใบครับ สวย
วันพีซร่วมกัน เติม
โหถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับตอนเด็กๆเนี่ยกว่าจะได้ใบวิบวับแบบเนี้ยโอ้โหแบบ นานมาก แล้วแถมกว่าจะซื้อ ขนมได้เนี่ยคือสัปดาห์ละครั้งเองนะครับแล้วก็ซื้อทีได้ห่อหรือสองห่อ
คงมี
นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
เป็นส่วน
ลุ้นกันต่อไปครับ ว่าผมจะได้ ใบทองเป็นอะไร
ความ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ที่ไม่เคยหายไป แก่ที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง Dragon Ball One Piece ร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ กาที่รักในมือของฉัน คือความฝันและความรักที่ไม่เลือนหาย ในทุกวันที่ได้มอง คือความสุขที่ไม่มีวันจางกาที่รักในมือของฉัน